สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะจ๊ะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้ก็นำแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยนะจ๊ะเป็นหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ปกติของคืนวันที่เก้าเนาะแต่ก่อนอื่นมาเบิ่งผลวันที่แปดนะจ๊ะสำหรับวันที่แปด วี ไอ พี เจ็ดเก้าสามกับสองศูนย์เข้าเด่นสามวิ่งรูดนะจ๊ะส่วนตัวเจาะกับบ่เข้าเนาะก็รุดไปส่วนสองศูนย์นี่ก็รุดนะจ๊ะส่วนเลขตารางนะจ๊ะเก้ามาเจ็ดมาเนาะสองมา ส่วนสี่ไม่มานะจ๊ะก็ยินดีกับสายวิ่งรูดนะจ๊ะเข้าตั้งแต่เอ่อสามสามตัวบนเลยนะจ๊ะเนาะก็ ตัวเจาะเฮาพลาดไปนะจ๊ะพี่น้องจ้าตามต่อนะจ๊ะ วันที่เก้า แนวทางมีเขามีหลุดเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้ามากถ้าชอบค่อยตามบ่มากกะผ่านนะจ๊ะสำหรับแนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไปกะบ่ว่ากันเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าเพราะว่าเป็นการคำนวณเลขอาจจะเขาบางรุดบางปะปนกันไปก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ สำหรับตัวเด่นให้เด่นสี่ศูนย์วิ่งรูดนะจ๊ะ ส่วนตัวจอเฮามีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ดเนาะ ส่วนศูนย์ก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดนะจ๊ะกำลังศูนย์เก้า ชุดสองตัวต้องเน้นไปกลับนำนะจ๊ะ เน้นไปกลับ ส่วนเลขตารางสอง แปด สาม เจ็ดเนาะ ส่วนตัวเน้น สี่ศูนย์ สี่เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดเนาะ มักชอบจะได้แคปได้เลยจ้าวิเคราะห์พิจารณาเอา ถ้ามีตัวใดมาก็อย่าลืมไปกลับนำนะจ้าสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี ปกติวันที่เก้าขอให้รวยๆปังๆมีโชคมีลาภและจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะสวัสดีค่ะ